การภาวนา ถ้าจิต เรียกว่าเริ่มตั้งมั่น ตั้งมั่นไปเรื่อยตั้งมั่นไปเรื่อย ในขณะว่าถ้าเกิดว่า ช่วง เรียกว่าสมาธิสิเต็มภูมิเด้อ เออช่วงสมาธิที่เต็มภูมิสมาธิเต็มภูมิคืออัปปนาสมาธิ นะ อัปปนาสมาธินี่ คือสงบ สงบตลอดตลอดไปแต่ว่า ในระหว่างก่อนที่เข้าสู่อัปปนาสมาธินี่นะ เออช่วงนี้สิเป็นช่วงที่เปราะบาง เออ สิว่ามีความคิดหรือบ่มีความคิดก็ว่าบ่ทันได้มันสิเป็น มันมีมั่งบ่มีมั่งช่วงนี้ ช่วงนี้แหละช่วงที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่ว่าถ้าเราไปคิดสะกิด ใส่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง สมมุติบุคคลที่มีนิมิตต่างๆอันเกิดขึ้น ถ้าจับ ถ้าจับนิมิตปั๊บเข้ามามันสิปรุงต้องปรุงแต่งต่อไปเลยเด้ มันสิปรุงแต่งต่อเรื่องให้ให้เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เนี่ย เออ มันบ่มันบ่ค่อยมากดอกในบางช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ เออ ของอัปปนาสมาธิหรือสมาธิเต็มภูมิบ่ทันได้เต็มภูมิพวกนี้ คือยังยังมีขึ้นมามั่งบ่ขึ้นมามั่ง แต่เฮาไปหลงไปดึงเรื่องใดเรื่องหนึ่งขึ้นมาเป็นจริงเป็นจังปั๊บ เออพวกนี้เลยเอิ้น สัญญา แล้วเฮาสินึกไป ปรุงแต่งไป จนเกิดสติวิปลาสก็ได้ บางคนเห็นพระพุทธเจ้า เห็นพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งก็แล้วแต่เกิดเป็นเป็นจริงเป็นจังได้พวกนี้ เพราะว่ามันสิมีอันเดียวที่แทรกเข้ามา เป็นนิมิตเดียวแทรกพับเข้ามาจับปั๊บ ปรุงเลยบัดนี้ปรุงนึกไปเป็นจริงเป็นจัง นี่พูดถึงนิมิตในก่อน พูดถึงนิมิตในใน มันสามารถสร้างภาพได้ที่จริงจิตเฮาสร้างขึ้นเอง เป็นเป็นตัวสร้างภาพขึ้นมาเป็นพระพุทธเจ้าลงมาอีหลี แล้วก็กราบพระพุทธเจ้าสนทนาธรรมกับเพิ่นแต่ผู้อื่นบ่เห็นนำเฮาดอกเฮาผู้เดียวผู้นั้นเลยเห็นแล้วก็มั่นใจเต็มที่อีก นี่นี่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อช่วงระหว่าง อุปจาระกับ อัปปนา ช่วงตัวนี้ <coughs> แต่ปรุงแต่งต่อเนี่ยนึกเป็นจริงเป็นจังไปเลยบาดนี่ เออแล้ว แล้วสิบ่ค่อยอั่น สุงสิงกับไผ ระดับอันระดับนี้สิบ่ค่อยสุงสิงกับไผ เออส่วนมากเลยเข้าใจว่าคุยกับภายใน ภายในหวังแต่คุณคุยกับพระอริยเจ้า หรือพระพุทธเจ้าผู้ใด หรือคุยกับเทวดาหยังก็ว่าไปนั่นแหละเนี่ย <coughs> จังว่าช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ บัดนี้ คือคือประสบการณ์พวกเฮาเห็นเห็นมานั่นแหละ ผู้เพิ่นสึกไปแล้วก็มี ผู้ผู้ยังอยู่ก็มี แต่เฮาบอกแนะว่าอย่านำเขามาคิดถ้าผู้ฟังปุ๊บ เฮ็ดจังใดสิบ่คิด อยู่กับลมอย่างเดียวแม่นหยังสิเกิดขึ้น กับมันก็เพียงแค่เกิดผ่านเกิดผ่านเกิดผ่านที่เพิ่นว่าเกิดดับเกิดดับนั่นไง ที่มันบ่ผ่านเพราะว่าเฮาไปดึงเข้ามา เออนี่หมายถึงนิมิตทั้งในปฏิภาคนิมิต เออตัวนี้เป็นแบบนี้แล้วมันสิเป็นจริงเป็นจัง เออ ถ้าเป็นเป็นพระพุทธเจ้าหรือว่าเป็นพระสงฆ์ พระสงฆ์องค์ที่เฮาเคารพนับถือที่มันมีอยู่ในจิตใต้สำนึกเฮาอันใดอันหนึ่งนั่นแหละอย่างหลวงปู่มั่นหลวงปู่บัวจังซี่น่ะปึ๊บเข้ามาถ้าเฮาปรุงแต่งตอนเฮาสิเข้าว่าเป็นจริงเป็นจังเด้ มันสิคิดว่าเพิ่นมาสอนซั่นจังซี่สิบ่ฟังไผ โดยคนภายนอก สิบ่ฟังไผแม้กระทั่งครูอาจารย์นะหมายถึงมีชีวิตอยู่นี่ครูอาจารย์ที่มีชีวิตอยู่นี่บ่ฟังเด้มันสิฟังผู้ข้างใน เออฟังไปฟังมาแล้วแม่นมันคอยเพี้ยนไปเลยเพี้ยนไปเรื่อยเด้ เนี่ยมีหลายอยู่อันแบบนี้มีหลายอยู่ บ่ฟังไผครูอาจารย์ที่เป็นคนแต่ฟังครูอาจารย์ที่ตายไป เออนั่นแหละถ้าเพิ่นแก้ให้ว่าอย่านำมาคิดอย่านำมาคิดเออมันบ่เป็นเรื่องจริง บ่จริงจังใดก็เห็นคักๆเด้มันจะไปจังซั่น เห็นคักๆแต่เพิ่นเว้าแบบนี้แบบนี้จดไปเลย <laughs> จดบันทึกไปเลยบัดนี้เป็นจังซั่นเด้แล้วก็เอานำมาเว้าให้หมู่ฟังเด้บัดนี้บัดหมู่เขาขวางศูนย์ขึ้นว่าซั่นนี่นี่เด้อหนึ่งเด้อ ว่าพวกภาวนาเริ่มละเอียดเข้าละเอียดเข้าช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อพวกนี้มันสิมีแค่อันนึงเด่นขึ้นมาเท่านั้นเด้มันบ่หลายกันดอก คือเฮาเฮาตะกี้มันสับสนปนเปความคิดพุทธเกิดตรงนั้นนี่หลายอย่างนี่คอยประคองตัวเองตัวเองตัวเองเข้ามา คอยเข้ามาแล้วสิเห็นพระพุทธเจ้ามั่งพระสงฆ์สาวกมั่งสิฟังความเพิ่นผู้เดียว อาจารย์ที่เป็นคนนี่บ่ฟัง เออเถียงพร้อมเหมือนธรรมดาเลยเถียงพร้อมเด้ นั่นแหละจังว่าว่าวิธีแก้คือจะนำเข้ามาคิดนั่นเองเห็นแล้วก็ผ่านสักแต่ว่าเข้าไป บัดนี้อีกอันนึง ถ้าถ้าเฮาเดี๋ยวเอาอัปปนามันจบก่อน ถ้าเฮาผ่านผ่านผ่านตลอดแล้วบ่สนใจในนิมิตต่างๆที่มันเกิดขึ้นภายใน ที่มัน ที่แรกมันสิสับสนปนเปมั่วไปเบิดเฮาก็บ่สนบ่สนบ่สนเริ่มละเอียดเข้ามาอย่างว่า ถ้าเฮาเห็นพุทธเจ้าก็สร้างอย่าสนนี่วิธีแก้อย่านำมาคิดต่อพระสงฆ์อริยสาวก โดย เราคือกัสสปะเราคืออานนท์เราคือสารีบุตรเราคือกัจจายนะอย่าสน จะนำเข้ามาคิดต่อเด้ปล่อยเลยเด้ แม้นเฮาบ่ภาวนามันก็ มันก็ภาวนาในโตคือเก่าล่ะคือเรียกว่าเอานำเข้ามาคิดจนเกิดเป็นสัญญาหรือสติวิปลาสไปนำกันเลยเด้บัดถ้าคิดเด้แต่ว่าคิดปุ๊บบ่สนใจกลับเข้าลมกลับเข้าลมเข้าสู่เข้าสู่อัปปนาเมื่อสมาธิเต็มภูมิแล้วมันก็อยู่ของมันแหละคิดก็คิด เป็นความคิดอันเป็นสังขาร ความคิดต่างหากสังขารขันธ์ต่างหากที่คิดพวกนี้สิบ่มีอารมณ์ก่อเกิดได้ไผมากระทบกระทั่งก็บ่ก่อบ่เกิดก่อเกิดอารมณ์ได้นะ นี่สำหรับภายใน สำหรับภายในเด้อ <coughs> ไผสิเว้าแนวใด มันก็คิดคือกันแต่ว่ามันบ่มีอารมณ์ นี่สังเกตเอาตัวนี้มาเป็นตัวยืนยันตัวเอง นะสมาธิเต็มภูมิอยู่ก็อยู่เงียบๆอยู่แบบใดก็ได้อยู่แบบใด อยู่ผู้เดียวก็สงบอยู่หลายคนก็สงบ อยู่ท่ามกลางเสียงอึทึกคึกโครมก็สงบพวกนี้สมาธิเต็มเป็นจังซั่น มันสิบ่ค่อยคิดถ้ามีผู้มาเว้านำก็เว้าคือกันคิดคือกันแสดงความเห็นคือกัน แต่ว่าสิบ่มีความรู้สึกเข้าไปปนในหั้นว่าผิดว่าถูก ผิดถูกหยังก็แล้วแต่ให้นัยยะซึ่งกันและกันนี่เต็มภูมิมันไปแบบนั้น ก่อนที่สิเต็มนี่ติ นี่สำหรับเรื่องนิมิตต่างๆที่มันเกิดขึ้นภายในเด้อ พวกนี้สิสิบ่มีมากดอก เดี๋ยวสิเป็นแนวเด่นๆให้เฮาจับติด พยายามจะจับติดอย่านำมาคิดต่อนั่นเองจับติดก็เลย อย่าดึงเข้ามา นั่นแหละปล่อยรู้อยู่กับลมโลดมันเกิดขึ้นไปของมันมันก็ไปของมัน มันเกิดแล้วมันก็ดับมันเกิดแล้วมันก็ผ่านไปเองดอกบ่เกิดเรื่องนี้บ่องค์นี้มากับองค์นี้มาองค์นี้มาเรื่อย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 ปล่อยอย่างเดียวปล่อยอย่างเดียว คือจะนำเข้ามาคิดคำว่าปล่อย เออรู้อย่างรู้ในลมอย่างเดียวอย่าไปเพ่งอย่าไปสนใจตัวนั้น บัดนี้พันบัดนี้เรื่องภายนอกบัดนี้ เออก็บ่สุงสิงกับไผคือกันประเภทแบบเดียวกันนั่นแหละ เรื่องภายนอก เวลาเขามาหาหมู่พวกปั๊บ ถ้าไปคิดว่าผู้ใดผู้หนึ่งสิเข้ามาคิดไล่กับเจ้าของปุ๊บ ปรุงไปเลยได้บัดนี้เข้าใจบ่ เออสุสุ ผู้นั้นผู้นี้ก็บ่เป็นหยังหมู่หลายๆคนบ่เป็นหยังแต่ว่าสิเกิดคิดเอาเองบัดนี้ คนพวกนี้ หรือว่าไปไปเห็น คนผู้นี้ปุ๊บไปนำมาคิดว่าคนผู้นี้ สิว่าทำลายเฮาปุ๊บแล้วมันสินำไปนึกปรุงแต่งไปเลยเด้เดินจงกรมกะ เดินตะโตนั่นแหละแต่ว่าใจคิดนึกถึงเรื่องของคนผู้นี้ว่าเขาสิเข้ามาทำลายมาทำลายแบบนั้นแบบนี้มันสิร่วมกันกับผู้นี้มันสิร่วมกันกับผู้นี้ ยาวเลยเด้ เออเลื่อน สติวิปลาส สติแปลว่านึกถึง เออวิปลาสว่าคิดปรุงแต่งไปต่างๆนานาแล้วเกิดความวัน ความหวาดหวั่นครั่นคร้าม เข้าใจว่าเขาสิมาทำลายทำลาย เออมีสองแบบบัดนี้ เออ เข้าใจว่าผู้นั้นสิดีกับเจ้าของก็แม่นเข้าใจว่าอีกผู้หนึ่งสิมาทำลายทำลายก็แม่นถ้าเอาอย่างหนึ่งก็ได้อย่างหนึ่งคือกันได้สองอย่างคือ เออถ้าคิดว่าผู้นี้สิมาทำลายแล้วก็สิคิดว่าผู้นี้สิมาปกป้องเด้ นั่นแหละ ต้องพยายามว่า ให้เฮา เห็นเห็นไผก็สร้างให้มันแค่เห็นใส่จะนำก็มาคิดปรุงแต่ง ว่าเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้อย่าไปคิดนึกให้มันเป็น มันมันสิเป็นในเจ้าของเองแล้วแล้วสิควบคุมตัวเองบ่อยู่ แล้วก็สิไปเว้า ให้ผู้นั้นผู้นี้เชื่อคอยตามตัวเองเด้อพวกนี้ วิธีแก้กับแบบเดียวกันทั้งนั้นแหละ อย่าไปนำเรื่องหน้ารูปร่างหน้าตาผู้นั้นผู้นั้นผู้นั้นมาคิดนะกลับก็มาล้มอย่างเดียวเบิ่งอยู่ในหั้นแหละ เขาก็ย่างไปของเขาเขาก็ไปกับมาของเขาเขาก็คุยกันเรื่องของเขา เนี่ย เฮาถ้าเฮานำเขามาคิดก็เกิดกลายเป็นเล่าขึ้นมาทันทีโลดแล้ว มีอัตตามีตัวตนขึ้นมามีอารมณ์ขึ้นมา และระหว่างนี้เด้อมินมิน ก่อนที่ถึงสมาธิเต็มภูมิ บอกง่ายๆ เออแต่ว่าอัปปนาสมาธิมันสิได้แปลไปอีกแปลแล้วล่ะเราตลอดหลายว่าแนวมันนี่ เออจิตตั้งมั่นในความสงบอันหาประมาณบ่ได้หมายถึงว่ามันสงบตลอด เออ แล้วก็มันก็มาบวกด้วยการเห็นอนิจจังอนัตตาพร้อม แท้ที่จริงก็คือทั้งสองอย่างบ่ว่านอกและว่าใน ในคือการเห็นนิมิตทั้งในนั่นแหละคือเห็นพระพุทธเจ้าเห็นพระสงฆ์เห็นเทวดานั่นแหละ เออนั่นแหละอย่านำเขามาคิด อ่าอย่านำเขามาคิดนอกก็คือเฮาเห็นกันเดี๋ยวนี้ เออ เห็นกันเดี๋ยวนี้บ่ว่าข้าคนเด้สัตว์ก็ว่าสัตว์ก็เป็นหมายถึงคนผู้นั้นนำเขามาคิด เออว่าหมาตัวนั้นสิจ้องตะกัดกูเด้ ตั้งแต่มันก็ไปตะมันนะ เออว่าคนผู้นั้นสิจ้องทำลายกูหรือบางที่เห็นเขาเหนือกว่าก็มีเด้ อืมเห็นเขาเหนือกว่าหรือด้อยกว่า เขาว่าเหนือกว่าก็ของแหละคิดว่าเขาเหนือกว่านำมาปรุงเฮ็ดให้เจ้าของย้านเขา เออแต่เขาด้อยกว่าก็เฮ็ดให้เจ้าของ เจ้าของเองหรือว่าเขาต่ำกว่าเนี่ย เออวิธีแก้ก็แบบเดียวกันอย่านำมากลับเข้าสู่ลมโลดบ่ว่านอกบ่ว่าใน และมันจะเข้าสู่เต็มของมันเองดอกแต่มันเต็มแล้วมันสิ ทุกอย่างมันสิไหลลงสู่อนิจจังอนัตตาทั้งเบิดนั่นแหละ นี่ทั้งว่าระวังตัวนี้อยู่ คือพวกเฮาเป็นนั่นแหละผู้คนไปนั่นซอยแน่มันจะฆ่าผมแล้วมันจะฆ่าผมแล้วมันจะฆ่าผมแล้วแล่นมาได้บัดนี้นั่นแหละ ถ้าติดดีหมายถึงติดภาพนิมิตที่พึงพอใจที่ตัวเองเคยคิดนึกเอาไว้ ว่าดีว่าเห็นดีคือเห็นเห็นภาพพระพุทธเจ้าเห็นพระพุทธเจ้าลอยมา แล้วก็ยืนอยู่ระหว่างท่ามกลางอากาศมันก็นั่งคุกเข่าลงเออ ถวายนั่นนี่ คุยกันจังซั่นจังซี่ ในเมื่อนั้นสิก็ยิ้มยิ้มย่องตลอดภาวนาดีเด้ เออแต่ว่าภาวนาติดรู้จักว่ามันยังยังติดอันนั้นอยู่ ติดภาพดีนั่นแหละติดภาพพระพุทธเจ้านั่นแหละติดในนิมิตอันนั้น เดินจงกรมบ่เมื่อยบ่ล้าเด้พวกนี้นั่งก็นั่ง เออแล้วก็บอกหมู่พวกพร้อมอย่ามาประมาทผมเด้ออย่ามาอันไกลผมเด้อแบบนั้นผมนี่เด้อผมบรรลุก็มีเด้ธรรมดาบอกเออก็แม้กระทั่งการเห็นแสงนั่นแหละนั่นแหละหลายอย่าง มันบอกว่าทั้งมันบ่เบิดดอกมันเยอะ บัดนี้ถ้าถ้าติดแบบนั้น หมายถึงว่าเห็นตามความ เข้าใจว่าเป็นของจริงแบบนั้นแบบเห็นภาพพระพุทธเจ้าแบบเห็นแสงสว่างกระจ่างแจ้งหรือว่าเห็นพระอริยสงฆ์จังซี่ติดแบบนั้น บัด บัดนี้เที่ยวใหม่มา สว่าเป็นผีเป็นเปรตมา ก็เลยเป็นจริงน้ำผีน้ำเปรตพร้อมเห็นพุทธเจ้าเป็นจริงแล้ว ก็เห็นผีเห็นเปรตเป็นจริง เออ บาดนี้ย่านตายพอแต่ย่านตายอันอันภาพนั้นก็เปลี่ยนเปลี่ยนในตาเจ้าของเอง กลายเป็นตายมพบาลมาที่บัดนี้โอ้หัวผ้าแดงเหน็บเตียวโตบักใหญ่ เออสูง สองว่าพุ่นละ <laughs> สูงสองว่าสามว่าแล้วเนี่ยเอาแล้วบัดนี้มันก็ เพราะว่าความเคยชินในการนำเข้ามานึกปรุงแต่งว่า เออ เข้าใจว่าจังซั่นคือเขาต้องมาเอาชีวิต แล่นออกมาแล้วบัดนี้ เออพากันแล่นบุญแล่นเข้ามาลงลงครัวกับกับมา เนาะตาสิน เออแล้วก็เอาเฮาก็เอาไปผูกไว้เด้ซั่น <laughs> ของจริงเห็นบ่ว่านี่เออบักน้อยมึงก็อยู่อยู่บ่ มึงอยู่อยู่บ่บักน้อยน่ะ น่า มึงก็อยู่อยู่บ่มันสึกไปแล้วนั่นน่ะ เออมึงก็คุบนำเขาอยู่บ่แม่นบ่ <laughs> เออคุบกันไว้เด้ นั่นแหละสัญญาวิปลาสก็แม่นสติวิปลาสก็แม่นมันบ่ถึงกันนั่นดอก แต่ฟังอันครูอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่แม่นมันแม่นก็เชื่อเพิ่นเด้อ เออเพิ่นเป็นมาก่อนเบิดแหละหังบ่เป็นแบบนั้นเพิ่นเห็นมาก่อนเบิดแล้วเพิ่นจังกล้าเว้า จังกล้าบอก จังกล้าแนะเด้นี่ เออเห็นมาเบิดแต่ว่าเฮาบ่เป็นแบบนั้นอ่าเพียงแต่ว่า เห็นจริงแต่เรื่องไม่จริง จะนำสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเข้ามาคิดนึกปรุงแต่งถ้าคิดนึกปรุงแต่งสิเกิดกลายเป็นจริงจริงก็จริงแต่ตนได้บัดนี้ เออผู้อื่นปลอมเบิดเลยไปถกไปเถียงกัน นั่นแหละ มี เรื่องคนก็คือกันเข้าใจว่าเขาสิ มันมีเรื่องตอนอยู่เมืองกาญอยู่เมืองกาญ ผู้ใดก็มาบวชบวชไปบวชมั่นนั่นมาเห็นกันแต่อยู่เมืองกาญอันนี้ <coughs> ผู้นี้ ป๋าเมียมาบวช จากว่าล่ะ อีกผู้นี้ก็บ่เคยคนบ่เคยรู้จักกันเด้คนบ่เคยรู้จักกัน จักมันภาวนาไปจังได๋แล้ว เออไปฮอดก็ไปฟ้องอาจารย์ ฟ้องอาจารย์ว่านี่ไปนอนนำเมียผม <laughs> ธรรมดาบ่ทั้งๆบ่เคยรู้จักกันเลยบ่บ่รู้จักกันเลยว่า ผู้นี้เป็นไผ เออบ่รู้จักกันเด้นี่ก็เป็นจริงเป็นจังเด้ผมเห็นกับตาผมยืนยัน เออยืนยันใส่เต็มที่ว่าแม่นแม่นนี่นอนกับเมียผมว่าจังซี่ เออเอาสรุปว่าพอตาเขาแก้หายมาแล้วแก้แก้หายแล้ว อืมก็เลยถามว่าก่อนมันสิเป็นเพียงใด เห็นพระองค์นี้หล่อกว่าเพิ่น <laughs> แนวนี้ก็มีเด้ว่าโอ้ยคือหล่อแท้หั่นน่ะเออแต่แม่นอัน ไปไปเห็นเมียเพิ่นเมียเพิ่นสิมักจังซั่นจังซี่คิดเด้นี่นี่ใครว่าเขาคิดเด้นี่ แล้วเขาก็คิดซึมเข้าซึมเข้าซึมเข้าเลยเกิดเป็นภาพจินตนาการเข้าไปแล้วก็ฝันพร้อมฝันว่าเพิ่นนี่ไปนอนกับเมียเจ้าของ เพิ่นเด้เอาเป็นจริงเป็นจังสิฆ่ากันเพิ่นเด้บ่ธรรมดาเด้ เออถามผู้นี้มึงรู้จักเขาอยู่บ่ผมบ่รู้จักเลยเด้เคยเห็นเมียเขาอยู่บ่มึงไปนอนกับเมียเขาจังได๋ผมสิรู้จักบ่ผมอยู่นี่ทางนี้บ่โอ้ยบ่แม่นดึงดันใส่กันเด้เป็นคือของจริงนี่เด้ เออเพิ่นนี่ก็บ่รู้จัก เออเป็นจังซั่นนี่แหละนำมาเว้าให้ฟังว่าเฮาก็พ้อมาเบิดแหล่แบบหลายแบบนั่นแหละ นั่นแหละอันนี้ก็อีกแบบนึงบัดมันเศร้าได้ยังมาถาม จื้อได้เบิดเด้บัดมันเศร้ามาแล้ว เออมันคิดแบบนี้มันไปอิจฉาเขาว่าเขาหล่อกว่า <laughs> หล่อกว่าแล้วว่าโอ้แต่เมียกูเห็นเมียกูสิบ่มักบ่ปะนะ เออนี่แหละมันคิดคิดไปคิดไปเลยเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆทั้งทั้งฝัน เดินจงกรมมันก็เดินอยู่มันเดินตะโตมันมันบ่ได้เดินจับลมมันเดินคิดเรื่องนี้นะเอาไปมันหมุนเข้าหมุนเข้าเลยเป็นกิ่งไปเลยบัดนี้กิ่งมันนั่นแหละ นั่นแหละผูกกันไว้มันสิฆ่าเขา <laughs> ผูกกันไว้เดี๋ยวนี้ก็มี นี่แหละยังว่า นักภาวนาทั้งหลายพยายามอยู่กับลมอย่านำสิ่งที่หูได้ยินตาเห็นมาคิดต่อเด้ชินเด้ ช่วงมันละเอียดเข้าละเอียดเข้านี่ เออมันสิมีเรื่องเดียวที่ที่นำมาคิดมันสิเลยกิ่งไปเลยเด้บัดนี้นี่แหละ เพิ่นเลยเอิ้นว่าอุปจาระ ละแม่นช่วงรอยต่อ ระหว่างสิสมาธิเต็มภูมิบ่ทันเต็มดอกมันลอยไปทางใหม่ก่อนนี่ก็มี เออประเภทน้ำแสงก็มีเด้ขึ้นกกไม้พุ่นมันขึ้นได้แม่จังได๋ตังเงิดคือหยังนี่ เออ ดวงธรรมมันว่า <laughs> ธรรมดาบ่เออแสงสว่างมามันลุกขึ้นเลยเด้นั่งมันมันนั่งนั่งหลับตาบ่ มันหลับตาไปแล้วมันก็เดินไปตามแสงเดินไป ขึ้นกกย่างแม่ป๊าดมันขึ้นได้จังไดบักใหญ่บักสูง เออ มันไปหูเมื่อแนวใดบ่แล้วนั่น ไห้เอิกเอิกอยู่ทั้งกกย่างพุ่นกกย่างสูงคัก สามสี่ งานึงไหมเห็นแต่กอดสั่นอยู่จังซี่ เลี้ยวหาทั้งพื้นก็บ่เห็น ซอยผมแน่ซอยผมแน่อยู่มึงขึ้นไปยังดวงธรรมพาขึ้นมันว่า <laughs> ดวงธรรม มันเป็นจังไดดวงธรรมโอ้ยมันสว่างว่าเด้ เออขาวใสประกายพึกแต่ผมก็นำมือเอาแล้วซั่นโอ้ เออบัดนี้ลง หาอันคนตอกอันนั่นนะขึ้นไปเอาเด้ ย่านสั่นต้องทั้งทั้งต้องเอาข่าวผูกแอวไว้พร้อมแล้วก็ให้เงี้ยคอยลงมานำบันไดที่เขาจะเอาไม้ตอกคือคนขึ้นขึ้นหานกหาหยังนะนั่นนี่ก็มีเด้อ อืม หาลางคนลงตกเหวพุ่น ใครแน่มันบ่มันมันบ่สูงคัก ประมาณสิบเมตรนี่แหละ เหวนั่นน่ะนำมาดวงธรรม <laughs> ดวงธรรม <laughs> แต่อยากหัวเด้มันมีเบิดทุกรูปแบบนั่นแหละ เออแสงสว่างมากครับเพิ่นก็นั่งสมาธินั่นเอาเอามือใส่จังซี่เพิ่นว่า เออเพิ่นก็นำไปประทานเอาพุทธเจ้าประทานดวงธรรม อืมพูนกองเอาเหยาะอยู่ทางใต้ เออแต่ว่ามันบ่มันบ่บ่บาดเจ็บบ่เป็นหยัง องค์ฌานนั่งรักษาอยู่ นั่นแหละ ฌานยังรักษาเพิ่น เออสมาบัติหรือนั่นแหละมันออกมาในรูปแบบนั้นแหละ ปิตินั่นแหละยังรักษาเพิ่นไว้อยู่ สั่นกองเอาเหยาะพุ่น หูเมื่อขึ้นมา เออไปไสล่ะไปไสล่ะ เฮาก็นำอยู่เนาะ นี่ยังไปใส่ ดวงธรรม ประกายผึกเครื่องยืนยันว่าผมบรรลุโสดาบันว่าซั่น เออ ผู้ใดบอกมึงพระพุทธเจ้าว่านี่เราประทานดวงธรรมให้แก่เธอเธอได้ถึงกระแสแห่งโสดาบันแล้ว เธอได้ถึงกระแสแห่งพระนิพพานจงมารับเอามา เออเพิ่นก็คุกเข่าขึ้นแล้วเพิ่นก็เอาแล้วกันไปแล้วบาดนี้ เออวางสิบเอ็ดนี่แหละผาเหวบางหันน่ะเออเพิ่นยังได้เอิบบัดนี้ <laughs> แม่มึงบัดนี้กูหาทางลงทางไหนเนาะไปเอา ยืนต้องจ้องขึ้นอยู่ได้ล่ะเอิบลงไปเติบเลย ก็จ้องขึ้นด้วยมึงลงมาหยัง พุทธเจ้าประทานดวงธรรม <laughs> นั่นนี่ก็มีเด้อ เนี่ยหลายๆอย่าง ที่เพิ่นพยายามให้ บอกให้พวกเฮาว่า คำว่า แค่เห็นได้บ่บ่ต้องนำเข้ามาคิด แต่ว่าสักแต่ว่าก็แม่นนั่นแหละ แค่เห็น อย่านำเข้ามาคิดได้บ่ปล่อยผ่านเออมันก็เห็นใหม่ไปเรื่อยเห็นใหม่ไปเรื่อยคือเฮาเห็นเห็นไปทั่วทีปทั่วแดนนั่นแหละแต่เฮาสิเก็บสิ่งที่เห็นเข้ามาตาเฮาเห็นนี่แหละแต่เฮาเก็บสิ่งที่เห็นเข้ามานั่นแหละมันจะเกิดการสัญญาทั้งวิปริตทั้งสติก็สิวิปลาสไปพร้อม นั่นแหละจังว่าให้ทุกคนพยายาม เอออย่าเป็นคนคิดมาก แต่ให้เห็นสิ่งที่เฮาเห็นนั่นเป็นของเกิดดับเป็นของบ่เที่ยงเป็นของบ่จีรังเห็นคนเดินมาแล้วมันก็เดินไปตัว หมาเดินมาแล้วหมาก็เดินไปตัวนั่นแหละทั้งคนสัตว์สิ่งของดินฟ้าอากาศแม้กระทั่งนิมิตต่างๆเมื่อเกิดขึ้นมันก็เกิดแล้วมันก็เศร้าตัวมันก็เกิดแนวใหม่ไปเรื่อยเปิดแนวใหม่ไปเรื่อยนอกในเสมอกันนั่นแหละ เนี่ยเคล็ดลับมันแค่อยู่ในลมเห็นซื่อๆได้ยินซื่อๆได้กินซื่อๆนี่แหม แค่เห็นแค่ได้ยินแค่ได้กลิ่นนี่แหม นั่นแหละแต่เฮานำมาคิดนั่นแหละมันสิจับมันสิเป็นกับดัก เออดักเจ้าของแล้วเจ้าของละดักเจ้าของอย่างก็ล่ะ เออหลายโพดดวงธรรมประกายผึก คุณอยู่ปลายย่างคุณ โอ้ย มันก็บ่ขึ้นแล้วสูงกว่ากูกะย่านเลย <laughs> ธรรมดาว่ะเอาในเอาเอาคนที่เขาเคยขึ้นกกไม้เอาเพิงขึ้นหานกได้มาตอกเอา เออตอกว่าให้ตอกไป เออลงมาก็ยังได้อุ้มลงมาได้ประคองลงมาไหม เออสั่นเยอะสั่นผูกเชือกได้แอลพร้อมขาว เชือกขาว <laughs> เออหลาย อันขึ้นต้นต่ำใครอยู่ดอกอันขึ้นต้นสูงเป้ยป่านนั้นบ่ขึ้นแมงนี่กูก็ย่าน <laughs> มีเบิด พวกดวงธรรม แล้วก็ให้เข้านั่นคำว่าสติสตินี่คือสติ รู้ลมหายใจเข้าออกคำว่าสมาธิก็ตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจโลดเด้อ สตินึกลมเข้าออก เห็นหยังก็สร้างอย่าไปจับมัน สติก็แปลว่าคิดถึงนั่นแหละเออคิดถึงหรือระลึกนั่นแหละแต่เฮาเห็นสิ่งนั้นเฮาสิไประลึกถึงสิ่งนั้นเห็นหยังคือบ่ดึงเข้ามาอยู่กับลม สมาธิก็ตั้งมั่นก็ตั้งมั่นในลมนั่นแหละ นั่นแหละที่เกาะลมไว้ยึดลมไว้เดียวกันนั่นแหละสมาธิจิตตั้งมั่นตั้งมั่นตั้งมั่นกับลม ลมบ่มีรูปร่างตัวตนมันปรุงแต่งไปทางอื่นบ่ได้ดอก แล้วอยู่จังซั่นธรรมดาแนวมื้อนี้มี มีอยู่ซุหม่อง เห็นมาเบิดนั่นแหละ พวก พญานาคเข้ามันก็มี บ่ได้แก้ยากดอกพญานาคผีเข้ากับพญานาคเข้า ไฟกอกยา จูดเลย เออมันซึมเข้าไปเด้พวกสิมันสิคิดมันสิคิด กลุ่มเข้าไปของมันดอก จริงจังของมันน่ะแล้วก็ยกมือขึ้นเฮ็ดหัวฟูฟูฟ้าฟ้าเด้อเบิ่งๆกูสิแก้วะ เออพันยามากก็จูดเลยแหละ เออสะบัดดงบัดนึงโอ้ออกแล้วเนาะวะ <laughs> มีเบิด เออแต่ว่าผู้ใดมึงมาเข้าอยู่นี่ แต่ว่าถือยาสูบกูกูก็จุดธูปแล้วจูดมึงเองกูบ่บูชามึงได้กูจูดมึง และจังซั่น หลายอย่างอยู่ดอกบ่ต้องตกใจ มันมีสุทุกรูปแบบเด้อมันมีทุกรูปแบบ ดวงธรรมพุ่น สิบเมตรพุ่นล่ะเอิบปานนึงอันผู้ดวงธรรมก็เลย อันแสง แสงโซดา <laughs> ขึ้นเอาทั้งกกใหม่แสงโซดานั่นแหละจังบอกให้ทุกคนพยายามอย่านำสิ่งที่เฮาเห็นสิ่งที่เฮาได้ยิน มาคิดเถาะแต่คิดแต่ มันสิมีดอกในช่วงนั่นแหละที่ว่าช่วงรอยต่อระหว่างคณิกะไอ้บ่แม่น ไอ้สมาธิเริ่มสิเต็มภูมิ มันสิ มันสิว่างมั่งมีมามั่งว่างมั่งมีมามั่งถ้าเฮาไปจับติดอันหนึ่งปั๊บ เรื่องใดเรื่องหนึ่งคนใดคนหนึ่งปั๊บมันสิปรุงแต่งไปต่างๆนานานี่บอกบ่ถูกแล้วแต่ผู้นั้นสิคิดเป็นแนวใด คือบักนั่นแหละ เออมันนอนกับเมียผมว่าซั่น เออแต่ของก็บวชอยู่วัดพดนี่ก็บวชว่าแต่ทางอื่นบ่รู้จักกันเลยเด้นี่ก็ยังเป็นไปได้ไหม เออ นั่นแหละอันอยู่นำเฮาเด้ซอยแดมสิฆ่าผมซอยแดมสิฆ่าผมแม่นบ่ <laughs> แล่นเข้าในครัวพุ่นผู้นั้นรัดผู้นี้รัดก็จูงกันไปผูกกันไว้ก็มี จังซั่นแหละ อีกผู้หนึ่งก็เข้าใจว่าเขาไปยืนถือมีด จ่อตะขาอยู่หน้าประตู <laughs> เนาะตัดสินยากเนาะตัดสินเฮา ถือมีดถ่าถ่าขาอยู่ประตูได้หน้าประตู เออมันเป็นความคิดมันบ่แม่นของจริงตั้งแต่มันอยู่ไผอยู่มัน เออ มันไปคิดแขกันไว้แนวนึงรู้จักบ่ล่ะ เออแล้วก็แต่ละมื้อแต่ละเว้นมันบ่คิดจังมันอยากเอาชนะกันมันปรุงไปปรุงไปปรุงไปจนเป็น เกิดอารมณ์จริงเดี๋ยวเห็นหน้ากันซื่อๆก็มันกึ่งตาใส <laughs> มันคิดเอาเองนั่นแหละ เดี๋ยวเห็นกันซื่อๆเขาเว้าอีหยังอยู่ไกลๆเพิ่นก็เว้าเว้าใส่เจ้าของเด้นั่นแหละมันน้อมเข้ามาคิดจักบ่ล่ะ จังซั่นตัวมีนำเฮาก็มีอยู่ เดี๋ยวมันนั่งสิคอยไปหลายไม่มีหลายเท่าใดหังหลายขึ้นดอกแนวมื้อนี้เออแต่ว่าก็ถือว่าเขาภาวนา อืมอะไรช่วงรอยต่อนี่ช่วงละเอียดเข้าละเอียดเข้า ว่าท่านได้ถึงว่างอะนะ จังซั่นเอาละพอ
สามพันยี่สิบแปดบาทครับผม